สวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคนนะคะวันนี้พวกเราจะมาทําตัวอักษรกอไก่ถึงหอนอคุกในเกม Racing Master กันค่ะจริงๆก่อนหน้านี้ในคลิปสอนทาําป้ายทะเบียนรถก็มีทําภาษาไทยไปแล้วบ้างบางส่วนนะแต่ว่าอันนั้น่าจะมีข้อจํากัดในเรื่องของขนาดตัวอักษรก็เลยเปลืองเลเยอร์กันไปเยอะเลยแต่ในคลิปนี้เนี่ยพวกเราจะทํากันแบบสบายๆเลยนะคะทุกคนใช้แปะที่รถกันแบบใหญ่ๆเลยค่ะก็เริ่มต้นจากการทํากอไก่กันเลยวางสี่เหลี่ยมสีขาวแบบนี้เข้าไปแล้วก็ทับด้วยสีดาเติมหัวให้กอไก่นิดหน่อยหากใครอยากให้ได้านเ็นเป็ดนคะคลิปี้งจ ดูแปลกๆสักหน่อยนะคะทุกคนไม่สบายนิดหน่อยค่ะเสียงก็เลยขึ้นจมูกสําหรับขอไข่ก็วางหยดน้าเป็นหัวกันก่อนเลยสีดําตรงกลางนี่อาจจะใช้สี่เหลี่ยมไม่ได้นะทุกคนมันจะดูหนาไปหน่อยค่ะอาจจะต้องใช้ไอเทมเส้นแทนหรือไม่อย่างนั้นก็อาจจะต้องขยายไซส์ขอไข่ให้มันใหญ่กว่านี้เนาะและหากใครอยากให้มนมนก็อาจจะเติมหยดน้าเข้าไปด้านล่างก็ได้นะคะสําหรับขอขวดถ้าใครจะทําก็เติมหยักๆเข้าไปด้านบนแค่นั้นเองใช้ไอเทมหัวใจก็ได้มั้งแต่น้อยมากเลยค่ะสําหรับการใช้ตัวอักษรตัวนี้นึกไม่ออกเลยค่ะว่ามีคําว่าอะไรบ้างต่อมากขขากกก็็ทําาาาคคอวยันจจะเริ่มงสี แล้วก็วางหยดน้ำไว้ที่ด้านบนก่อนทําแบบนี้ทั้งสีขาวแล้วก็สีดําเลยค่ะจากนั้นตรงกลางก็จะใช้อเทมเส้นแบบนี้แต่ตอนแรกที่ทําเหมือนจะไฟเล็กไปหน่อยนะก็เลยเติมหัวหยดน้ําตรงกลางไม่ได้ค่ะก็เลยต้องขยายขึ้นนิดนึงเติมหัวหยดน้าเข้าไปเท่าน,นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแต่อันนี้ก็เหมือนยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นาอทุกคนพื้นที่ด้านขวามันน้อยไปหน่อยค่ะขอแก้ไขเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะสําหรับคอคนขอข้ามไปก่อนนะคะทุกคนเพราะมันคล้ายกับตอเต่าค่ะเดี๋ยวเราค่อยไปดูทีเดียวตอนทำตอเต,อต,อต ถ้าหางโค้งจะใช้หยดน้ำกลางบางๆแบบนี้ก็ได้นะคะจากนั้นก็เก็บงานด้านบนให้ส่วนที่เป็นเส้นตรงสูงกว่าเส้นเฉียงนะแล้วก็เติมหัวงองูเข้าไปสําหรับงองูอีกแบบจริงๆวิธีการทําก็คล้ายๆก,กันเลยค่ะแต่เราจะเปลี่ยนมาใช้สามเหลี่ยมในการทําแทนแล้วก็อาจจะเก็บงานด้านล่างนิดน,นึงด้วยนะคะงองูมันจะได้ไม่แหลมเกินไปรอบนี้ด้านบนเราจะลองใช้ดาวกระจายในการปิดดูนะอันนี้แล้วแต่เ,เพื่อนๆเลยค่ะว่าจะเลือกใช้ไอเทมไหนจอจานอาจจะยากสักหน่อยค่ะเพราะไม่รู้จะทํายังไงเหมือนกันก็เลยค่อยๆทําไปทีละเส้นแบบนี้เลยด้านบนที่เป็นเส้นคงๆๆ ก็จะใช้วงลีในการทําก็ได้นะคะแล้วก็เก็บงานที่ปลายหัวนิดนึงเส้นโดยรวมจะได้มีความหนาเท่ากันทั้งหมดนะสําหรับชอชิงก็เริ่มจากการวางโครงรอบนอกกันก่อนจากนั้นก็จะมาทาม้วนที่ด้านล่างกาันก็ใช้หยดน้าในการทําแบบนี้ได้เลยค่ะแล้วก็ซ้าด้วยวงกลมสีขาวอีกชั้นหนึ่งเท่านี้ข้างล่างก็คล้ายกับชอชิงแล้วต่อมาก็ใช้สีดําปิดขอบด้านบนแล้วก็เติมหัวให้ชอชิงแต่หากใครยังไม่พอใจด้านบนก็อาจจะเติมวงกลมเข้าไปก็ได้นะคะชอชิงจะได้มีหัวโค้งๆด้วย ต่อมาเพือเราก็จะมาทําชอช้างกันค่ะเริ่มต้นก็คล้ายกับขอไข่เลยแต่ครั้งนี้จะลองขยายไซส์ให้ใหญ่ขึ้นนิดนึงนะตรงกลางจะได้ใช้เป็นสี่เหลี่ยมสีดําได้จากนั้นพวกเราก็จะทําหางให้ชอช้างกันค่ะโดยใช้สามเหลี่ยมแบบนี้วางทับเข้าไปเท่านี้ก็เหมือนชอช้างแล้วและหากใครอยากจะทําซอโซ่ก็อาจจะต้องเปลี่ยนหัวชอช้างสักหน่อยให้มีพื้นที่หัวมากขึ้นนะคะจากนั้นเราก็จะมาเกาทรงบริเวณหัวนี้ให้กลายเป็นซอโซ่กันเลยค่ะจริงๆเท่านี้เพราะว่ามันก็ได้แล้วนะแต่ถ้าเราเติมหยดน้ำเล็ก,ก,กน,น,น,กน,นะคะ ตัวต่อมาก็ชอเชอร์ค่ะอาจจะดูยุ่งยากสักหน่อยแต่จริงๆแล้ววิธีทําก็คล้ายๆกับที่ผ่านมาเลยแค่นํามาผสมคนเปนกันเท่านั้นว่าแต่มีคาไหนที่ใช้ตัวนี้บ้างเนี่ยขนาดแป้นพิมพ์โรสัลปป็อคอยังไม่มีตัวอักษรตัวนี้เลยค่ะทุกคนหาใช้ได้ยากจริงๆเลยค่ะทุกวันนี้นอกจากชื่อคนแล้วก็ยังนึกไม่ออกเลยค่ะว่ามีคมําไหนบ้างที่ยังใช้ตัวนี้อยู่หากใครนึกออกก็ลองมาบอกกันดูนะและแน่นอนค่ะในเมื่อเราทําชอเชอร์ได้ยอหญิงก็เป็นเรื่องง่ายไปเลยแล้วก็ลบกบยักอยาก่างๆของชอเชอร์ออกจัดทรงใหม่นิดน ที่ด้านล่างเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยตัวต่อมาก็ดอชาดาค่ะเริ่มต้นคล้ายกับกอไก่เลยแต่เราจะปิดส่วนหน้านิดนึงให้มันสั้นกว่าด้านหลังด้านล่างของตัวนี้เราก็จะใช้หยดน้ำในการทำนะแล้วก็เติมเส้นโค้งเข้าไปเก็บงานส่วนเกินให้เรียบร้อยเพยียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะแต่อันนี้ของป๊อบด้านบนมันดูสั้นไปน,นิดนึงนะขอปรับไซส์กันหน่อยนะคะ ต่อปะตัก็คล้ายๆกันเลยค่ะแต่เราจะเติมหยักเข้าไป1อันก่อนที่จะต่อด้วยเส้นโค้งแต่ตัวนี้ป๊อบทำเส้นตวัดๆไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ค่ะป๊อบก็เลยเติมวงกลมเข้าไปอันนึงนะให้เป็นหัวกลมๆแบบนี้แทนแล้วกันมันก็ยังพอรู้ออกอยู่เนาะทุกคนว่าเป็นต่อปะตัก ต่อมาก็ถอดสันฐานค่ะตัวนี้ยากที่สุดหรือยังไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะแต่ที่รู้ก็คือยุ่งยากพอสมควรเลยก็ค่อยๆแกะเส้นไปทีละแนวเลยนะคะตัวนี้ยุ่งยากไม่พอนะเปลืองเลเยอร์สุดๆเลยด้วยแลกเริ่มเราจะทําคล้ายจอจานก่อนจากนั้นก็เติมส่วนโค้งที่ด้านบนค่ะเก็บงานกันนิดหน่อย แล้วก็อย่าลืมเติมเชิงที่ด้านล่างด้วยนะซึ่งเชิงก็ละเอียดยิบๆเลยค่ะออกแบบมาเหมือนต่อปลาตักเป๊ะๆเพิ่มเติมคือมีหัวด้วยอีกต่างหากเรียกว่าตัวอักษรตัวนี้นิน้เลยเลเยอร์ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างเลยจริงๆทํายากพอสมควรเลยค่ะตัวนี้จัดแล้วจัดอีกค่อยๆปรับกันไปทีละนิดนะคะทุกคนตรงหัวนี้ป๊อปมาท,ทําทีหลังค่ะไม่รู้จะทํายังไงก็เลยเติมสามเหลี่ยมแบบนี้เข้าไปแล้วก็กล่าวทรงเอาแล้วกันเนาะ ตัวต่อมาก็คือทอมอนโทค่ะคล้ายๆกับตัวเอกลับด้านจากนั้นด้านบนเราก็จะเติมความโค้งๆมนๆเข้าไปนิดนึงในส่วนของหัวก็อาจจะใช้หัวใจในการทําก็ได้นะแต่เหมือนอันนี้ด้านบน2ฝัฟังของป๊อปมันจะสูงไม่เท่ากันนะคะถ้าเราจะทําตัวนี้จริงๆอาจจะต้องตั้งใจทําให้มันละเอียดกว่านี้เนาะสำหรับทอผู้เท่าก็เหมือนต่อต่อที่เติมหางเข้าไปเลยค่ะเราก็จะเริ่มจากการวางสี่เหลี่ยมเข้าไปแบบนี้แล้วก็วางหัวใจไว้ด้านบนหากใครอยากละเอียดกว่านี้อาจจะขยายไซส์ให้มันใหญ่กว่านี้แล้วก็เติมหัวใจสีดําเข้าไปด้วยก็ได้นะในส่วนขออองงด้าานนหหลลัก็เเเมืชชย สำหรับนอนเนวิธีการทำก็คล้ายยอหญิงเลยค่ะแค่เปลี่ยนด้านหลังนิดหน่อยให้มีม้วนๆแค่นั้นเองถ้าสังเกตดูแล้วภาษาไทยแค่เราทำเป็นแค่ไม่กีดตัวที่เหลือเราก็สามารถนำมาปรับใช้ประยุกต์กันได้แล้วเนาะในส่วนของรอเด็กก็คล้ายกับตอเต่าเลยค่ะแค่เ่ยนหัวด้านบนให้เป็นโคง้คงๆเท่านั้นตอเต่าจะไม่ได้ทำซ้ำแล้วนะเพราะเหมือนทอผู้เท่าเป๊ตเลยสำหรับทอถุงก็คือกอไก่ดีๆนี่เองค่ะแค่เติมหัวเข้าไปแค่นั้นเองเนาะ เช่นเดียวกับทอทหารเลยค่ะก็เหมือนทอมอนโทที่ทาไปแล้วแค่เปลี่ยนหัวข้างหน้าให้เป็นแค่วงกลุมธรรมดาเท่านั้นต่อมาพวกเราก็จะมาทําทอธงกันเพราะว่าด้านบนเมนคล้ายกับถอสันถันนะคะดังนั้นเราจะใช้อันเดิมแล้วกันเปลี่ยนแค่ด้านล่างเท่านั้นแต่ก่อนอื่นขอเวลาลบแปบบ๊บจากนั้นเราก็จะเติมสี่เหลี่ยมสีขาวเข้าไปแบบนี้ทับด้วยสีดําอีกชั้นหนึ่งปรับทรงด้านบนนิดหน่อยให้วงกลมมันพอดีกับสี่เหลี่ยมด้านล่างเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อย ต่อมาก็นอนหนูค่ะวิธีการทําก็เหมือนนอนเนนเลยแค่เอาด้านหน้าออกเปลี่ยนเป็นหัววงกลมธรรมาดาเท่านั้นสี่เหลี่ยมที่ใช้ทําด้านหน้ากับด้านหลังนี้จะใช้อันเดียวกันไปเลยก็ได้เนาะจะได้ประหยัดเลเยอร์สำหรับปอเปไม้ก็ไม่มีอะไรที่ง่ายไปกว่าน,นี้อีกแล้วค่ะก็แค่วางสี่เหลี่ยมเข้าไปแบบนี้แล้วก็เติมหัวเข้าไปเท่านั้นเองปอปลาก็ง่ายไม่ต่างกันนะแค่ขยายสี่เหลี่ยมสีดาให้มันยาวขึ้นไปอีกหน่อยแล้วก็เติมเส้นด้านหลังเพียงเท่านี้ก็กลายเป็นปอปลาแล้วสําหรับผอบพึ่งก็ง่ายไม่ต่างกันก็เเเเเเรรรริิ่่่่่มมมจจาาาาาากกกวววววงงสสีีีีีหหหลลลลยยยยแแแบบบนนนน้้้้้้้้ตตตขไไป็็ัดทอคะ และถ้าจะทําฝอฝาก็แค่ขยายต่อหางขึ้นไปเท่านั้นเองเนาะพอพนันฟอฟันก็เหมือนพอพึ่งฝอฝาเลยค่ะแค่สลับหัวมาไว้ด้านนอกแค่นั้นเองพออาจจะไม่ได้เล่นตั้งแต่แรกทุกตัวนะเพราะคิดว่าคนที่มาดูคลิปนี้แค่อยากได้ไอเดียในการทําแต่ละส่วนเท่านั้นถ้าหากทำส่วนไหนเป็นแล้วที่เหลือก็ไหลๆเลยค่ะเหมือนในคลิปนี้เลยพอสำเพาก็คือถอดถุงที่กลับหัวมาไว้ด้านนอกแค่นั้นเองและต่อมาก็คือมอมา้าก็คือนอหนูดีๆนี่แหละแค่นําส่วนโค้มาไว้ด้านหน้านะคะ สำหรับยอยักษ์นี้เราก็เริ่มต้นจากการวางสี่เหลี่ยมเข้าไปเลยแต่ป๊อบรู้สึกว่าตรงที่วางดาวกระจายนี้ป๊อบทำซับซ้อนไปหน่อยค่ะเราไม่จําเป็นจะต้องทําก็ได้นะถ้าเราไม่วางดาวกระจายตรงนี้ก็ไม่จําเป็นจะต้องเก็บงานส่วนที่ยื่นเกินมาด้วยเราวางแค่หัวใจสีดําแล้วก็ต่อเส้นด้านในเท่านี้ก็เพียงพอแล้วค่ะคือตอนแรกป๊อบตั้งใจว่าจะใช้หยักจากดาวกระจายให้มันเป็นหยักของยอยักษ์ค่ะแต่มองไปมองมาก็รู้สึกว่ามันก็เล็กไปอยู่ดีสุดท้ายก็เติมเส้นด้านในเข้าไปด้วยนะคะดาวกระจายนี้ก็เลยไม่จําเป็นจะต้องมีก็็็็ไไดดด้้นะบบบ้้กกกกแแแแลววต่่่คคคนนนนนชชชอออบบบบบบะะะะหหาาาใใรรทีเเปจจยัมื สำหรับลอเรือก็คือทอทงนี่แหละค่ะแค่ลบข้างล่างออกแล้วก็เปลี่ยนเป็นหัวธรรมดาเท่านั้นมาถึงลอลิงกันแล้วดูเหมือนยากแต่จริงๆไม่ยากเลยค่ะตัวนี้เริ่มต้นจากการวางสี่เหลี่ยมซ้อนๆเข้าไปแบบนี้เท่านั้นเองแล้วก็เติมหัวด้านล่างหากใครอยากได้ลอลิงที่มีส่วนโค้งหน่อยก็จะใช้วงกลมในการทำเพิ่มเติมเข้าไปก็ได้นะคะก็เติมได้หลายมุมเลยค่ะจะเติมด้านบนด้านข้างซ้ายขวาหรือจะเติมตรงกลางด้วยก็ได้นะและหนังๆก็ทำลอลิงแล้วก็ทำสอเสือไปพร้อมกันเลยแล้วกันเติมหางเข้าไปแบบนี้เลย ต่อมาก็อยากทำวอลแหวนค่ะแต่ก็ไม่มีที่แล้วอยากใช้หน้านี้เหมือนเดิมด้วยเลยเปลี่ยนจากสอสเสือตรงนี้เอาแล้วกันตัวนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนค่ะแค่มีหัวแล้วก็เส้นตรงที่ด้านล่างด้านบนเป็นเส้นโค้งเท่านั้นเองหากใครทำตัวที่ผ่านๆมาได้วอลแหวนก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรอยู่แล้วเนาะหัวตรงนี้อาจจะปิดอีกนิดนึงก็ได้นะหากใครรู้สึกว่ามันยาวเกินไปค่ะก็แล้วแต่ชอบเลยค่ะตรงนี้สําหรับสอสาระก,ก็คือคอควายดีๆนี่เองแต่เปลี่ยนจากตัวเด็กเอาก็ได้กลับหัวมาไว้ด้านนอกแล้วก็เติมหางเข้าไปนะคะ สำหรับสอดหรือสีก็คือบอลไม้นี่แหละค่ะแค่เติมหยักเข้าไปตรงกลางไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าหยักนี้เรียกว่าอะไรเนาะและหอหีบก็คือทอทหารดีๆนี่เองค่ะแค่เติมวงกลมเข้าไปอีกนิดนึงเท่านั้นจริงๆหัวด้านหน้าอันนี้จะใช้วงกลมก็ได้นะคะจะได้ไซส์เท่าก,กันกับด้านหลังด้วยสำหรับอ้ออ่างก็คล้ายกับบอแหวนเลยค่ะแค่เปลี่ยนด้านล่างเท่านั้นแค่เปลี่ยนให้มีเหลี่ยมๆแบบนี้แล้วก็เติมหัวเข้าไปเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสี่เหลี่ยมสีดําอันนี้จริงๆก็ไม่จําเป็นนะทุกคนลบทิงเลยก็ได้ค่ะ สำหรับคอนุคู่นั้นก็สามารถทําต่อจากออ่างได้เลยค่ะเพียงแค่ลากเส้นด้านบนต่อไปอีกนิดนึงเท่าน,นั้นเองและตอนนี้ตัวสอนกอไก่ถึงฮองนุคู่ของพวกเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วหวังว่าจะเป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆทุกคนได้นะคะขอบคุณทุกคนที่ดูกันมาจนถึงตรงนี้นะฝากกดไลค์และซับสไคร์เพื่อเป็นกําลังใจให้กันด้วยนะคะในวันนี้ปต้องขอตัวลาไปก่อนคะ่ะสวัสดีคะ่ะ